สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอาจารย์พีทบ้านสวนนะครับกับ Pirada Channel สถานีเกษตรออนไลน์นะฮะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านสวนพิรดาอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับซึ่ง ตรงกับวันอาทิตย์ที่26 ธันวาคม 2564 นะฮะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาอัปเดต เกี่ยวกับ ผักหวานป่านะฮะ นี่ก็คือแปลงผักหวานป่าของเรา แล้วก็ผมได้ทำการทดลองนะฮะก็คือว่าผมได้ ตัดแต่งกิ่งนะฮะลองทำ เขาเรียกอะไรนะ ลองจัดทรงพุ่มนะฮะ ก็คือตัดแต่งกิ่งเพื่อจะมา ทำเป็นนอกฤดูนะฮะทำนอกฤดู แล้วก็จุดประสงค์หลัก ที่ทำมีอยู่2ประการนะก็คือว่า ผมจะทำเป็นทรงเตี้ยนะครับทรงพุ่มนะครับ นะตอนนี้ผักหวานป่าเราได้2 ปีกว่าแล้วนะฮะก็ จะทำการ ตัดแต่งเพื่อขยายทรงพุ่มให้มันออกข้างเพราะว่า ถ้าที่ผมดูนะฮะว่า สังเกตนะฮะมัน จะสูงชะลูดนะฮะเนี่ยอย่างที่ผมปลูกเนี่ยเป็นกิ่งตอนนะฮะ ความสูงตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 1.50 เมตรนะฮะแต่ กิ่งมันจะไม่ค่อยออกข้างเท่าไหร่นะตามที่ผมสังเกตผมก็เลยว่า ทีนี้ ข้อเสียมันก็คือ ทรงพุ่มมันน้อย มัน เวลาตัด แต่งทำ นอกฤดูหรือทำยอดเนี่ยมันจะ ปริมาณจำนวนกิ่งที่จะออกนะฮะมันน้อยผมก็เลยว่า ผมจะทำ นะวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังว่าผล หลังจากที่ผมทำมาแล้ว1 เดือนนะฮะมันเป็นยังไงนะฮะนี่นะครับก็ สวยงามนะครับสวยงามเลย ออกเกือบทุกกิ่งเลยนะฮะผมทดลองทำอยู่ 2-3 ต้นนะฮะ เดี๋ยวก็คงจะได้ ทำการตัดแต่งกิ่งให้ครบนะครับทั้งสวนเลยนะครับเพราะว่า คิดว่าตัวนี้จะเป็นข้อมูลนะครับในการที่จะ ทำนะครับ นี่นะครับก็จะมียอด สวยงามนะฮะสวยงาม นี่นะครับ ทีนี้ผมจะทำไงต่อนะกรณีอย่างนี้นะสมมุติว่ามันออกมา2กิ่ง3กิ่งแบบนี้นะครับ นะผมก็จะเลี้ยงกิ่งไปก่อนนะครับให้กิ่งแข็งแรง มีลักษณะออกเป็น ในกิ่งในช่วงที่ กิ่งเป็นกิ่งอ่อนนะฮะมันจะเป็นสีเขียวๆนะฮะเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยกิ่งสี จะออกสีเขียวๆ นี่นะครับ กล้องไม่โฟกัส <laughs> เนี่ยฮะลักษณะกิ่งเขาจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่โอเค นี่นะครับนี่ นะครับนี่กล้องจะ ลักษณะของกิ่งจะเป็นสีเขียวๆนะเราจะเลี้ยงให้มันเป็นออกสี ขาวๆแบบนี้นะฮะออกสีขาวๆแบบนี้ก่อนนะครับ ก็ถือว่ากิ่งเริ่มแก่ใช้ได้นะครับเราก็จะทำการตัดแต่งอีกนะครับ อาจจะเลี้ยงไปอีกสัก ตัดออกจากตรงนี้อีกสักคืบหนึ่งนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ ตัดแล้วก็จะเลี้ยงต่อไปอีกสัก 2-3 กิ่งนะฮะ คือแตกไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับอย่างตัวนี้นะครับที่ผม นะครับ จากเดิมมา1ใช่ไหมฮะแยกออกไปก็เป็น2 3 4อย่างเงี้ยแต่ละกิ่งก็จะแยกแตกออกไปก็จะขยายออกไปให้มันเป็นทรงพุ่มที่ ลักษณะเป็นกระทะคว่ำหรือดอกเห็ดนะฮะนะ มันก็จะทำให้ ปริมาณกิ่งที่จะทำให้ออก ยอดนะครับมันเยอะนะครับ แต่อย่างเงี้ยมันยังน้อยอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นกรณีศึกษานะครับที่ ผมได้ทดลองทำแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะฮะว่าผลของการทำเนี่ยเป็นยังไงนี่นะครับ ดูรอบๆเลยนะครับ ก็ได้ผลดีนะครับ เดิมทีผมก็กลัวนะว่า ตัดไปแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะตายไหม <laughs> อันนี้คือความกังวลแรกๆเลยนะ <laughs> มันกลัวที่สุดเพราะว่าเราไม่เคยปลูกไงแล้วก็ปลูกแล้วก็ เราก็ไม่กล้าทำอะไรหลังจากที่ปลูกนะเราก็พยายาม คือกลัวสารพัดนะครับแต่ว่า พอผมโพสต์ในFacebook แล้วก็ มีเพื่อนใน Facebook นะครับที่มาคอมเมนต์ว่า อาจารย์ลอง ทำสาวดิ ประมาณนี้อาจารย์ลองทดลองทำสาวดูนะครับว่า มันเป็นยังไงผมก็เลยได้คุยกับ เพื่อนใน Facebook เขาก็บอกว่าทำอย่างนี้นะลองทำไอเราก็ จริงๆเขาก็พูดตั้งนานแล้วนะฮะอาจจะเกือบปีแล้วนะครับแต่เราก็ยังกล้าๆกลัวๆนะครับเพราะว่า กลัวว่า มันจะตายนะครับเขาก็บอกตัดเลยผมปลูกเนี่ย เป็น หลายไร่เลยเขาบอกโอ้ก็น่าเชื่อถือก็เลยถามเขาว่า ปลูกมานานหรือยังครับบอกเขาปลูกเป็น10 กว่าปีแล้วเขาบอก เขาแนะนำให้ตัดจากโคนเลยนะทำใหม่เลย <laughs> หมายถึงว่าตัดโคนขึ้นมาประมาณสัก1 ฟุตหรือ1 คืบประมาณ1 คืบนะครับตัดเลยเดี๋ยวมันก็แตกเราจะทำทรงพุ่มใหม่เลยเขาบอกโอ้ผมไม่กล้าหรอกครับกลัวมันตาย <laughs> เขาก็บอกเอาเราทดลองดูงั้นก็ลองแต่งกิ่งดูก็เลยได้รับคำแนะนำนะครับนี่นะครับผมก็เลยตัดเฉพาะ ปลายกิ่งนะฮะไม่ได้ตัดเป็นแบบที่เขาแนะนำว่าให้ตัด จากพื้นลงมา ขึ้นมาประมาณ1คืบหรือประมาณ1ฟุตเขาบอกนะครับผมว่าโอ้ ไม่ไหวอะทำใจไม่ได้เพราะว่าเราเองก็ปลูกมานานเนาะถ้าเกิดมันตายแย่เลย <laughs> ก็เลยว่างั้นทดลองทำก่อนสัก 2-3 ต้นนี่นะครับผลที่ออกมาก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่นะ ออกยอดเกือบทุกยอดเลยนะครับ นะ ก็โอเคถือว่า ประสบความสำเร็จนะ ถือว่าประสบความสำเร็จก็ สมาชิกท่านใดหรือเกษตรกรท่านใดที่ปลูกผักหวานป่านะครับก็ลองเอาไปทำดูนะครับเนี่ย ก็กำลังแตกยอด นะเดี๋ยวเราก็จะคัดกิ่งอีกทีนะครับค่อยๆทำไป นะครับ ก็นำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับอันนี้ต้นนี้สูงประมาณ 1.50 เมตรนะที่ผมทำ จะเห็นใช่ไหมครับว่า กิ่งเดิมอ่ะมันไม่ออก มันไม่แผ่นะ ผมก็เลย ลองดูอ่ะไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับเป็นกรณีศึกษานะครับ อันนี้ต้นเล็กนะครับคือผมลองทำต้นเล็กกับต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ทำแล้วนะครับก็ มาดูต้นเล็กนะครับนี่ภูมิใจนำเสนอนะครับ นี่นะครับต้นเล็ก ก็ แต่ก็ดีมากนะครับนี่นะครับดู นี่ เราก็สามารถสร้างทรงพุ่มได้นะครับทีนี้ก็ เลี้ยงกิ่งให้มันโตก่อนนะครับแล้วค่อยตัดแต่งอีกทีนะครับนี่โอ้มีความสุขนะครับ นี่เห็นไหมครับ นะ เพ สวยงามนี่นะครับความสูงก็ ประมาณ1ฟุตนะครับแล้วก็แยกกิ่งออกไปซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ นะทำมาได้1เดือนนะครับท่านผู้ชมครับ1เดือนนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ กิ่งก็ออกมาใบเริ่มจะเป็นสีเขียวแล้วนะครับนะใบก็จะเริ่มเป็นสีเขียวแล้ว ตอนทำตอนแรกโอ้โหแตกออกมาสีทองสวยมากนะครับ กิ่งออกมาสีออก ยอดออกมาสีเหลืองๆออกสีเหลืองทองทองเงี้ยโอ้โห น่าจะเก็บไปแกงนะ <laughs> แต่ก็ อดใจรอ นะครับนี่สวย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  นี่นะครับ เราก็จะคัดกิ่งนะครับทำทรงนะครับกิ่งที่อยู่ด้านในแบบนี้อาจจะต้องคัดออกนะครับนะอาจจะต้องคัดออก แล้วกิ่งที่อยู่รอบนอกก็จะเป็นสร้างทรงนะฮะอันนี้ทรงเกือบได้แล้วนะครับนะ ดูให้มัน สมเขาเรียกอะไรอ่ะสมมาตรอ่ะดูซ้ายขวา นะครับ นี่นะครับ สวยเลยเดี๋ยว จะทำ ทั้งสวนเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเราทำแล้วก็สรุปได้ผลได้ข้อมูลแล้วนะครับ นี่นะครับต้นนี้ คือแนวคิดผมอยากได้ ให้สูงสักประมาณ 1.50 เมตรนะครับความสูงแต่ก็แผ่ออกข้างๆนะครับ เป็นลักษณะคล้ายๆแบบ ต้นชาต้นอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ควบคุมความสูงไว้แต่ว่าก็ออกยอดอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เก็บกินนะครับ ง่ายๆนะครับไม่ต้องไปปีนอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดของผมนะ ลองดูนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะครับที่ ผมทำนะครับก็คือว่า นี่นะครับต้นนี้ ผมทำลักษณะเดียวกันเพียงแต่ว่า กิ่งนี้ผมไม่ได้ตัดออกนะครับกิ่งยอดนะครับกิ่งประธานนะครับผมไม่ได้ตัดออก ผม มีแนวคิดว่า เดิมที่จะตอนนะครับกิ่งนี้เพราะว่ากิ่งมันใหญ่นะครับเนี่ย กิ่งมันใหญ่ เกือบหัวแม่มือนะครับนะ ก็คิดว่า น่าจะตอน ลองฝึกตอนแบบนี้ก็เลยไว้นะครับแล้วก็อีกอย่างผมจะลองดูว่าเอ๊ะถ้าเราไม่ตัดยอดเนี่ย มันตัวใบที่อยู่ยอดอ่ะมันจะสังเคราะห์แสงแล้วก็ดึงลงมาเลี้ยง หรือทำให้ยอดมันแตกดีกว่าเดิมไหมอันนี้ข้อสันนิษฐาน นะครับสรุปก็คือ ไม่ดีนะครับกรณีแบบนี้ถ้าเราไม่ไว้ตอนนะฮะ ถ้าเราจะตัดทำยอดหรือทำทรงพุ่มก็ควรจะตัดให้หมดนะครับเพราะว่า เปอร์เซ็นต์หรือลักษณะการแตกยอดน้อยนะครับดูกิ่งหนึ่งก็ นะครับ ออกมาแค่กิ่งเดียว นะครับนี่ บางกิ่งก็ยังไม่แตกเลยนะครับทั้งที่3ต้นนะครับที่ผมลองทดลองนะครับตัดพร้อมกันวันเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ ไม่ค่อยแตกยอดนะครับนะปริมาณการแตกยอดน้อยมากนะครับ เนี่ยยอดหนึ่งก็ อย่าง เนี่ย ก็ตัดแค่2ยอดนะครับแบบนี้นะ เนี่ยออกมาแต่ยอดอวบมากใหญ่ นะครับดูนะครับ ยอดแบบยังใหญ่นะฮะนะนี่ยอดใหญ่นะ นู่น นะครับ แล้วยอดใหญ่มากแล้วก็มีการ แทงกิ่งกระโดงผมไหม ยอดใหญ่มากๆนี่นะครับ นี่เทียบดูนะครับ ใหญ่เกือบ ผมว่าเท่าปากกาเลยแหละนะ นี่เดี๋ยวดูฝั่งนี้นี่นะครับ นี่แทงกิ่งกระโดงมานะครับแทงกิ่งกระโดงขึ้นมาสูงมาประมาณ40 เซนเลยนะครับนี่ อู้สวยสวย นะยอด นี่นะครับ แทงมาจาก ตรงนี้นะครับนะ ใกล้ๆกับ นะครับ แต่เขาก็พยายามที่จะ มีนะครับ แทงยอดออกมานะครับผมคิดว่า ไอ้ตัวนี้แหละมันดึงสารอาหารไปใช้มากกว่าแทนที่จะมันจะสังเคราะห์แสงแล้ว เอามาช่วยให้แตกยอดนะครับอ่ะ ก็ได้ข้อมูลนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ช่วย มา แชร์นะครับมาแชร์ประสบการณ์นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณมากอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ